สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้เรามาส่งงานกับ Mercedes-Benz สามแปดศูนย์ เอส อี นะครับสตาร์ทรถครับ นี้ติดตั้ง Daylight นะครับ Blue Running นะครับ อขอทางครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็น Turn Running นะครับ นี่นะครับ ปิดขอทางครับ ไฟหรี่ครับ ตัวนี้ติดตั้งไปคู่กับวงแหวนนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นกรอบเหลี่ยมนะครับ เข้ากับรูปทรงโคมเลยนะครับ ไฟต่ำครับ ตัวนี้นะครับ ตัวโคมจะเป็นลูกฟูกนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ คันนี้ติดตั้งเป็น projector BI-VOX Black Edition นะครับ เก้าจุดหนึ่ง Black Edition คู่กับ bollard นะครับ Fast Ten นะครับ ตัวนี้แสงเข้มๆนะครับ เลนส์ลูกฟูกนะครับ อ่า ถึงแม้จะเป็นลูกฟูกแต่แสงก็ยังพอคมอยู่นะครับ นี่นะครับ สูงครับ ไฟสูงนี่สว่างทั้งซอยนะครับ เดี๋ยวดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ รถเก่ารถใหม่เราทำได้หมดนะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ